สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชม ช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันนะครับ ในแบบไลฟ์สดนะครับ กับ ชุด ตัวเลขนะครับกับสูตรเลขบนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม มีใครเข้ามาแล้วนะครับ สักครู่นะครับผม คอมเมนต์ไม่ขึ้นครับเดี๋ยวก่อนนะ คอมเมนต์ไม่เห็นนะครับต้อง ขออภัยนะครับแป๊บหนึ่ง สวัสดีทุกท่านนะครับผม ได้แล้วนะครับผมคุณยามาสกิคุณแยงอ่างทองนะครับ คุณมิตรสยาม นะครับที่เห็นนะครับ จากญี่ปุ่นนะครับคุณยามาสกิ คุณโดโซหรือกับภาษาอังกฤษนี่อ่านผิดขออภัยนะครับคุณอรุณพรนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวจะมีสูตรนะครับ โค้งสุดท้ายเลยว่า ก่อนที่จะสรุปนะครับเพราะว่ามีเหลือ สูตรหลักสิบนะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ สูตรที่เหลือหลักสิบบนนะครับก็คือสูตรนี้นะครับที่ยังไม่ได้ลงนะครับ งวดที่แล้วก็สิบสูตรนะครับหลักสิบบนที่ลงไปก็เข้ามาอยู่เก้าสูตรนะครับมีผิดอยู่สูตรเดียวคือสูตรนี้ ลงเป็นคู่ชุดนะครับเทียบชน ชนกันที่สาม หก เจ็ดแต่ผลรางวัลที่ออกคือเลขหนึ่งนะครับหลักสิบสูตรนี้เข้ามาสูตรนี้ผิดนะครับ ส่วนที่เหลือนี้ลงไปหมดแล้วนะครับ อันนี้ลงสี่สูตรเทียบชนนะครับชนหนึ่งกับแปดนี้ลงเป็นคลิปแรก แล้วก็สองสูตรนี้ก็เข้ามาตัวชนนะครับลงไปแล้ว อันนี้ล่าสุดนะครับลงไปแล้วนะครับที่เหลือก็คือสูตรนี้นะครับหลักสิบบนนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับว่าจะได้ตัวไหนแล้วก็มีสูตรที่ เอามาเพิ่มเติมมาเทียบชนให้นะครับ วันนี้ก็เลยเป็นสิบสูตรเท่าเดิมนะครับหลักสิบบนนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สวัสดีคุณวิไลลักษณ์นะครับคุณทัพพลนะครับคุณวรรณาสวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับสูตร หลักสิบบนสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับสูตรนี้ เข้ามาจากงวดแรก หนึ่งศูนย์หกนะครับ ของงวดที่แล้วที่ลงไว้นะครับ กับผลรางวัลที่ออก สี่หนึ่ง หนึ่งนะครับ เลขหนึ่งนะครับเข้ามา ตัวชนผิดนะครับตัวชนผิดเลข หนึ่งนะครับที่เข้ามาในหลักสิบบน เดี๋ยวงวดนี้เรามาดูนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับหลักร้อยบนบวกกันสองครั้งนะครับหลักร้อยบน ก็คือเลขสี่ หลักหน่วยบนสองครั้งเหมือนกันนะครับเลข หนึ่ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับเลขเจ็ด หลัก ร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับเลขหนึ่ง สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบแปดนะครับได้เลขแปดตัวแรก ลบหนึ่งนะครับเหลือเจ็ด เจ็ดบวกสอง ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งนะครับ ได้สิบ สิบบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบเอ็ดนะครับ ทั้งหมดห้าตัวนะครับสูตรนี้แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สิบหกกพ หก หกนะครับจะไปต่อหรือไม่นะครับ หลักสิบบนนะครับ เรามาดูสูตรใหม่ที่จะเอามาเทียบชนให้ดูนะครับกับสูตรนี้ จากงวดเดียวกันนะครับหนึ่งศูนย์หกเหมือนกัน เป็นตัวเลขสี่ตัวนะครับ งวดแรกนะครับ สอง สี่บวกสองเป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกแปดเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสามเป็นยี่สิบสี่นะครับ ได้เลขสี่ สี่ เจ็ด ศูนย์ สามนะครับเพิ่มไปทีละสามแต้ม กับผลรางวัลที่ออกหนึ่งศูนย์หกนะครับเลขศูนย์นะครับเข้ามา งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วได้หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์นะครับออกหนึ่งศูนย์หก สวัสดีทุกท่านนะครับผม งวดต่อมานะครับ บวกกันแล้วได้สองห้าแปดหนึ่งนะครับกับผลรางวัลที่ออกเจ็ดแปดเก้าหลักสิบนะครับเลขแปด บวกกันแล้วได้เจ็ดศูนย์สามหกนะครับออกแปดศูนย์ห้า หลักสิบบนนะครับเลขแปด สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้านะครับเก้าสองห้าแปดนะครับกับผลรางวัลที่ออกศูนย์เก้าสาม หลักสิบบนนะครับเลขเก้า เก้าสองห้าแปดนะครับออกหนึ่งเก้าหก หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์นะครับออกห้าหนึ่งเก้า ของงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับงวดที่แล้วไม่มีนะครับ แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกเก้าเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสามเป็น สามสิบสองนะครับได้เลขสอง สองห้าแปดหนึ่งนะครับสี่ตัวเพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับ กับผลรางวัลที่ออกสี่หนึ่งหนึ่งนะครับเลขหนึ่งนะครับเข้ามา สถิติยังไม่ผิดนะครับเท่ากันกับสูตร เก่านะครับของงวดนี้นะครับเราลองมา ดูนะครับมาพิจารณาดู สองบวกหนึ่งนะครับได้สาม สามบวกศูนย์ สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สาม หกนะครับ สิบหกกพ หกหกนะครับ ตัวไหนจะมานะครับจะมีมาหรือไม่นะครับในตำแหน่งของหลักสิบ บนนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักแสนนะครับตัวแรกแล้วก็หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยของเลขท้าย ครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็บวกด้วยสามคงที่ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ หลักสิบบนสองสูตรเทียบชนชนกันที่ เลขเจ็ดนะครับตัวแรก เลขศูนย์ เลขสามไม่มีเลขหกไม่มีนะครับชนกันที่เลขศูนย์ แล้วก็เลขเจ็ด นะ <coughs> ครับ หลักสิบบนนะครับ หนึ่งสูตรเก่ากับหนึ่งสูตรใหม่นะครับชนกันที่ ศูนย์ กับเจ็ดนะครับ เรามาดูหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย หลักหน่วยนี่เป็นสูตรใหม่นะครับทั้งสองสูตร ขอบคุณมากที่มาแบ่งปันครับผม ก็เป็นแนวทางนะครับเผื่อใครชอบเหมือนกันนะ ส่วนตัวก็ ชอบนะครับก็เลยเอามาแบ่งปันนะครับเผื่อว่าใครชอบนะครับก็ ใครชอบตามก็จัดนะครับถ้าชอบถ้าชอบเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าขัดก็ดูเอาเลือกเอานะครับ เอาตามที่ชอบ สามีไม่สบายถ้ากลับไทย ก็กลัวว่าจะไปหาหมอค่ะ อืมขอให้หายไวๆนะครับสามีไม่สบายถ้ากลับไทยก็ กลัวว่าเขาจะ ไปหาหมอครับผม ต้องกลับไทยคนรักต้องได้ครับผม สวัสดีคุณณเดชน์ด้วยนะครับคุณขวัญพิสุทธิ์นะครับ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วย สองสูตรเทียบชนนะครับเรามาดูสูตรที่หนึ่งนะครับ จากงวดที่ออกหนึ่งศูนย์หกเหมือนกันนะครับศูนย์บวกศูนย์บวกหกบวกสี่ได้สิบนะครับสูตรนี้ตัวแรกเพิ่มสามนะครับเพิ่มไปทีละสามแต้มทั้งหมดหกตัว ตัวที่ห้าให้บวกสองนะครับเพิ่มสอง ศูนย์ สาม หก เก้า สอง สี่นะครับกับผลรางวัลที่ออกหนึ่งศูนย์หก หลักหน่วยนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขหก งวดนี้นะครับบวกกันแล้วได้หก เก้า สอง ห้า แปด ศูนย์นะครับออกหนึ่งศูนย์หก หลักหน่วยเลขหก ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้านะครับออกเจ็ด แปด เก้าหลักหน่วยนะครับเลขเก้า บวกกันแล้วได้เก้านะครับเก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง สามนะครับออกแปด ศูนย์ ห้า บวกกันแล้วได้หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม ห้านะครับออกเก้า ศูนย์ เก้า สาม บวกกันแล้วได้หกนะครับหก เก้า สอง ห้า แปด ศูนย์นะครับออกหนึ่ง เก้า หก บวกกันแล้วได้เจ็ดนะครับเจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้า หนึ่งนะครับออกห้า หนึ่ง เก้า หลักหน่วยนะครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง ตัวแรกเพิ่มไปทีละสามนะครับมีตัวสุดท้ายนะครับเพิ่มสอง ครับเพิ่มสามนะครับ มีตัวสุดท้ายเพิ่มสอง สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์สามห้านะครับออกสี่หนึ่งหนึ่ง เลขหนึ่งนะครับ ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้ แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกเก้าเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสี่เป็นยี่สิบเก้านะครับ ได้เลขเก้า ของงวดนี้นะครับตัวแรกได้เลขเก้านะครับ เก้า สอง ห้าแปด หนึ่ง เพิ่มสองนะครับตัวนี้สามนะครับเราจะได้เลขสาม สิบ หกกค สิบหกกคนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับ ก็จะเป็นหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งแล้วก็หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ สูตรที่สองนะครับที่เอามาเทียบชน สูตรนี้มีผิดหนึ่งงวดนะครับ ไปเร็วนะครับงวดแรกนะครับ ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกเก้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสี่เป็นยี่สิบสามนะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเพิ่มไปนะครับ เลขหกนะครับเข้ามา สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับออกหนึ่งศูนย์หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับออกเจ็ด แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับผิดนะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับออกศูนย์ เก้า สาม หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับออกหนึ่ง เก้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับออกห้า หนึ่ง เก้า ของงวดที่ผ่านมาสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับออกสี่ หนึ่ง หนึ่ง ของงวดนี้นะครับ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกแปดเป็น ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสี่เป็นสามสิบนะครับ ได้เลขศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเพิ่มไปทีละหนึ่งแต้ม สิบหกกพหกหกนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับ ถ้าเราลองเอามาเทียบชนกันนะครับสองสูตรเอาลืมบอกสูตร ตำแหน่งของสูตรที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลัก สิบล่างนะครับสองครั้งหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันนะครับงวดนี้ หลักหน่วยนะครับ เลขศูนย์นะครับไม่มีนะครับมีเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ไม่มีนะครับชนกันที่หนึ่ง สอง สามนะครับ หลัก หน่วยบนนะครับชนสองสูตร ชนกันที่หนึ่ง สอง สาม จับคู่ก็จะได้หกคู่ชุดนะครับก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สามนะครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สามนะครับ หกคู่ชุดนะครับในนี้ ใครชอบตัวไหนครับคู่ไหนถ้าเรามาดูนะครับถ้าเรามาดูสูตรแต้มรวมงวดนี้ ถ้าใครไม่มั่นใจในแต้มรวมก็เลือกเอาตามที่ชอบนะครับ อันนี้ผมก็จะวิเคราะห์ให้ดูไปตามสูตรก่อนนะครับ สูตรแต้มรวมงวดนี้นะครับมีลงไว้เทียบชนสองสูตร ชนกันที่แต้มหนึ่งแต้มสองแต้มแปดแต้มเก้านะครับมีอยู่สี่แต้มนะครับแต้ม แต้มสองตัว มีแต้ม หนึ่ง สอง แปด เก้านะครับมีอยู่สี่แต้ม ถ้าเรามาดูในชุดนี้นะครับคู่ศูนย์ หนึ่งนะครับ เข้าแต้มหนึ่ง ศูนย์ สองเข้าแต้มสองนะครับ ศูนย์ สามไม่มีนะครับเจ็ด หนึ่งนะครับแต้ม แปด เจ็ด สองแต้มเก้านะครับแต้มศูนย์ไม่มีนะครับมีอยู่ สี่คู่นะครับที่ตรงแต้มนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ท่านผู้ชมก็ลอง วิเคราะห์ดูนะครับชอบศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สามครับคุณธนกฤษนะครับ วันนี้เลขศูนย์ก็พอประมาณนะครับก็อยู่ กลางๆนะครับเลขศูนย์ ก็สูสีกันนะครับ แต่ถ้าดูนะครับถ้าดูจาก สูตรเก่านะครับ สูตรเก่าเก้าสูตรนะครับที่เข้ามา ก็จะเป็นนะครับสองตัวนี้นะครับ หลักสิบนะครับ ก็จะมีเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะครับ ที่เด่นๆนะครับเลขหนึ่งกับเลขเจ็ด ตัวอื่นก็ลองๆนะครับก็ใกล้เคียงกันนะครับงวดนี้ มันไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเหมือน งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วนี่ แต่ผมก็ ไปเน้นตามสูตรคู่คี่นะครับแต่ก็ย้ำไว้อยู่นะครับ จริงๆหลักสิบก็อยากจะตัดเลขแปดเอาหนึ่งใส่นะครับถ้าใครได้ดูตอนที่สรุปนะครับ เพราะว่าเลขหนึ่งเด่นมากนะครับจากทั้งหมดสิบสูตรนี้ครับมีเลขหนึ่งอยู่เก้าสูตรนะครับงวดที่แล้ว แต่ถึงแม้เลือกเลขหนึ่งมาก็จับคู่ให้ไม่ถูกนะครับเพราะว่าหลักหน่วยเรามี ไม่เด่นนะครับเลขหนึ่งแค่สองสูตรนะครับก็คงผิดไม่ได้อยู่ดีนะครับแต่ว่าพูดถึงแล้วเด่นนะครับตอนที่สรุปผมก็ ย้ำอยู่นะครับว่าเลขหนึ่งนะครับเด่น แต่ก็ไปเน้นเลือกมาสี่ตัวนี้ไปเน้นเอาสูตรตามสูตรคู่คี่นะครับงวดนี้ก็เลยมองว่านะครับสูตรคู่คี่เราก็ไม่ให้น้ำหนัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็พิจารณาจากตัวเด่นนะครับก็จะ วิเคราะห์จากตัวเด่นให้ดูนะครับในชุดสรุปนะครับ ก็เผื่อๆไว้นะครับเผื่อๆไว้ เผื่อว่ามันหลุดนะก็ห้าสิบ ห้า ห้าสิบนะครับสูตรเลือกคู่คี่ งวดที่แล้วก็หลุดนะครับสูตรเลือกคู่คี่ มันก็ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับท่านผู้ชมลองวิเคราะห์ดูนะครับชอบตัวไหนก็ลองดู เดี๋ยวค่อยมาดูภาพรวมนะครับในชุดสรุปอีกทีหนึ่งนะครับว่า จะเป็นตัวไหนนะครับก็จะคัดเด่นให้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนจะมาไม่มาจะเข้าไม่เข้าอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับเราก็ต้อง ลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตาม สูตรหรือไม่นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับในงวดนี้ แต่ตัวที่เด่นก็จะมีเลขเจ็ดเลขหนึ่งนะครับตอนนี้ ถ้าให้เลือกในนี้ก็นะครับคู่เลขเจ็ดนะครับที่ติดเลขเจ็ดนะครับติดเลขเจ็ดเลขหนึ่ง จะมาไม่มานะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับชอบเจ็ดหนึ่งครับ เมื่อคืนก็ฝันว่า <laughs> ฝันไม่แม่นนะครับถ้าฝันแบบนี้จะไม่ค่อยแม่นนะครับผมแต่ถ้าฝันเป็นปริศนามาตีเอานี่จะ จะจะแม่นกว่า แต่ถ้าฝันเป็นตัวฝันว่าออกตัวนั้นตัวนี้มักจะไม่แม่นนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับในชุดสรุปอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็น ยังไงนะครับ จะคัดตัวไหนมาให้นะครับ ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์นะครับถ้าไม่ได้อ่านก็ต้อง ขออภัยนะครับ ก็ ฝากเบอร์ ครับผม เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวจะสรุปล่างให้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะสรุปล่างให้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะครับร่ำรวยสมหวังทุกท่านนะครับ ฝันเห็นเทวดานะครับ ก็น่าจะโชคดีนะครับฝันดีนะครับ เก้ามีไหมเก้าก็เด่นอยู่นะครับเก้าก็เด่นนะครับเก้าก็เด่นอยู่ ค่อยมาว่ากันนะครับภาพรวมนะครับในชุดสรุปเดี๋ยว จะสรุปล่างให้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ